สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับเสียงแหบๆเลยค่ะ เป็นหวัดนิดหน่อย วันนี้ยายจะมาทำสลัดหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ก็จะมีทั้งหน่อไม้เขียวหน่อไม้ขาวเลยค่ะ สีขาวนี้เราซื้อเขาค่ะ ครึ่งกิโล สีเขียวนี้ก็ ผลผลิตของเราเองในสวนค่ะ เอ่อ บางหน่อเขาก็จะตรงดีเนาะ บางหน่อเขาจะเงาะเงาะแงะแงะอย่างเงี้ยค่ะ เห็น เห็นเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ตรงสวยแบบนี้แสดงว่าเขาขาดน้ำค่ะ ยายก็คิดว่าหลายวันมานี้ฝนตกตลอดค่ะ ยายก็เลยคิดว่าไม่น่าจะต้องรดน้ำเนาะ ก็เลยไม่ได้รด เขาก็เลยออกมาเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดแบบนี้ค่ะ ก็น่าเสียดายอยู่เนาะ อย่างหน่อนี้ก็ตรงสวยมากค่ะ แต่หน่อเขาเล็ก ไอ้ตรงที่บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวนี้ก็หน่ออวบดีอยู่ค่ะ ก็จะใส่สตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ครึ่งกิโล ฟังดูอาจทะแม่งนะคะ ผักกับผลไม้เนาะ แต่ก็เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ต้องลองค่ะ สีขาวนี่ยายก็จะปอกปกติเลยค่ะ ตัดออกนิดนึงตรงนี้ค่ะ ส่วนหน่อเขียวยายก็จะปอกแค่ตรงนี้ค่ะ เนาะ ตรงนี้ไม่ต้องปอกแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอจ้า ข้างล่างเขายังอาจจะยังแข็งๆหน่อยนึงเนาะ อันไหนที่ยาวๆเราก็ อย่างตรงนี้แข็งแล้วเราก็ทิ้งไปค่ะ จากนั้นก็จะนำมาหั่นค่ะ ความยาวก็ประมาณหนึ่งข้อมือค่ะ สีเขียวก็เหมือนกันค่ะ แต่ยายจะแยกหั่นไปเลยค่ะ เพราะเราต้องเอาไปคั่วอีกหน่อยนึงเนาะ แล้วสีขาวเขาจะใช้เวลาคั่วนานกว่าสีเขียวค่ะ ได้อย่างละถ้วยพอดีเลยค่ะ ใส่เนยเล็กน้อยในกระทะค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะหน่อยเดียว ใส่หน่อไม้ขาวลงไปเลย ก็คั่วไปหน่อยนึงค่ะ หรือผัดไปหน่อยนึงเนาะ จะใช้คำว่าผัดหรือคั่วก็ได้ค่ะ คั่วไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่สีเขียวค่ะ หน่อไม้ขาวเราจะใช้เวลานานกว่าสีเขียวนิดนึงค่ะ สีเขียวเรากินดิบก็ได้เนาะ แต่สีขาวนี่ยายไม่เคยกินดิบค่ะ ไม่รู้ว่ากินได้ไหม ได้ประมาณนี้ก็ใส่สีเขียวลงไปเลยจ้า แค่นี้ก็พอค่ะ เราจะไม่ให้เขาสุกจัดเนาะ จะให้เขายังมีความกรุบกรอบอยู่ค่ะ แค่นี้ก็ปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็มาล้างสตรอเบอรี่เตรียมไว้เลยค่ะ ยายจะล้างทั้งก้านค่ะ เพราะว่าถ้าเรา ตัดก้านก่อนแล้วค่อยล้างนี่เขาจะอมน้ำเยอะมากค่ะ ล้างก่อนแล้วค่อยมาตัดค่ะ ลูกใหญ่หน่อยยายก็จะผ่าสามเอ่อผ่าสี่ผ่าหก เล็กๆแบบนี้ยายก็ผ่าสองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สตรอเบอรี่ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็จะมีสลัดรูโคล่าด้วยค่ะ รูโคล่า อันนี้ก็แพ็คหนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งขีดได้เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็จะมีพาเมซานชีสค่ะ ยายจะยายซื้อแบบ ที่เขาหั่นมาแล้วค่ะ สะดวกดีค่ะ ตอนนี้หน่อไม้เราก็เย็นแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย ชีสค่ะ ชีสนี่ยายใส่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็รูโคลา เดี๋ยวจะใส่ไปครึ่งหนึ่งดูก่อนค่ะ รูโคลาทั้งหมดหนึ่งขีด แต่จะลองใส่ไปครึ่งหนึ่งดูก่อนว่าจะเยอะไหม เกลือพริกไทยค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำส้มบาลซามิโค จำนวนนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะ เพราะว่าบางคนชอบเปรี้ยว บางคนไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เนาะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆจากสตรอเบอรี่อยู่แล้วค่ะ อืมรูโคล่ายายก็ไม่เติมอีกแล้วค่ะ ใส่แค่นี้พอเนาะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลยแซ่บๆเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ